คันนี้จะเข้าช่องสามครับผม ตอนนี้ยูเทิร์นอยู่ครับเดี๋ยวถอยหลังเข้าช่องครับผม มีการส่งซิกบอกให้ดูท้ายให้ด้วยนะครับ เทรลเลอร์ตู้เย็น กับสถานที่ห้องเย็นรับฝากสินค้าครับผม ส่วนของผมคันนี้ครับลงอยู่ครับผม ตอนนี้จอดลงอยู่ครับ อีกสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีคงเสร็จครับ อย่ามาอย่ามาลูกเพ่อย่ามาเลย อย่ามา สวัสดีตอนเช้าท่านผู้ชมครับ ช่องสามช่องสามผมไม่มี โอเคจัดเลย ยาวเลยครับยาวเลย ฝั่งนู้นเองก็ถอยเหมือนกันครับผม ฝั่งนู้นเข้าช่องสี่ครับฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเข้าช่องสี่ครับ ยาวเลยครับยาวเลย ยาวมายาวมายาวมา ยาวเลยครับยาวเลย ห่างเยอะครับห่างเยอะ อีกอีกอีก นะครับ เหลี่ยมนี้จะเข้าหรือเปล่าเหลี่ยมนี้ เหลี่ยมนี้จะเข้าไหมเหลี่ยมนี้จะเข้าไหม นี่ครับ ตั้งลำใหม่ดีกว่ามั้งลูกพี่ เอาถอยเหยียบเส้นไปเลย อีกเอาดันเข้าไป ดันเข้าไปครับดันเข้าไป ดันเข้าไปดันเข้าไป ติดสิบล้อแล้วเมื่อกี้เนาะ ใจเย็นนะพี่ใจเย็น กับหัวลากบริเวณแคบๆนี้ก็ต้องใจเย็นครับผม อารมณ์ร้อนไม่ได้ครับ แม้เพื่อนจะจอดหลับอยู่ข้างๆก็ช่างเถอะ ก็ต้องใช้ฝีมือของตัวเองให้ได้ครับ ต้องใจเย็นครับผม สิบล้อ ตอนนี้ก็ น่าจะลงประมาณสิบโมงครับ ต่อจากคันผมครับสองคันนี้ น่าจะหลังสิบโมงครับผม ถึงจะได้ลงครับ สิบล้อสองคันนี้ ส่วนครับผม หันหน้าออกมานี้ก็ได้ลงแล้วครับผม ตอนนี้กำลังขึ้นเพลทกลับครับ สถานที่ห้องเย็นครับผม รับฝากสินค้าครับผม อ่าตั้งลำใหม่เลย ตั้งลำใหม่ ตั้งลำใหม่ครับเพราะเมื่อกี้ เกะกะสิบล้อที่จอดอยู่ด้านข้างนี่ครับ ตอนนี้สิบล้อเขาย้ายออกไปให้แล้วครับเนี่ย ตอนนี้แกก็จะแทงใหม่ครับผม แทงใหม่ แทงใหม่ แทงใหม่เลยลูกพี่ เรียบร้อย เข้าช่องเรียบร้อย เข้าเลยครับผม ถอยเข้าช่องเรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยวตั้งลำใหม่อีกรอบนึงครับ อ่าพวกลิฟต์ไปก่อนพวกลิฟต์ไปก่อน พวกลิฟต์รอไม่ไหวแล้ว ไปก่อนแล้ว พวกลิฟต์ โอเคครับผมท่านผู้ชม คลิปนี้ผมก็สวัสดีท่านผู้ชมแค่นี้นะครับ ตอนนี้ก็พี่เขาถอยเข้าช่องเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ ตั้งลำเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับ